เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญสำหรับบทเจตซึ่งเป็นผู้ชายที่แสนจะเพอร์เฟกต์นะคะ รับบทโดยหนุ่มหล่อหน้าใส ฟลุ๊คจ์ พงศ์ภัทร์ค่ะ งานนี้เจ้าตัวจะต้องเน้นแต่งตัวหล่อดูดีมีฐานะพูดจาคะขาทำให้สาวๆนั้นเคลิ้มไปกับคารมของเขาค่ะ
หล่อพอสมควรครับผมแต่งตัวดีอ่ะคือเป็นคนมีฐานะเอางี้ดีกว่า
เป็น
รวยรวยครับผมเล่นบทรวย ตอนนั้นยังไม่ชิน <laughs> ก็ยังมีผู้กำกับพี่เดย์ก็ยังแบบมันค่าขาวไม่ค่อยเข้าปากเนาะฟู <laughs> อะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องพูดซ้อมผมก็ซ้อมพูดทุกวัน เพื่อให้มันแบบอยู่ในตัวละครมันจะได้แบบว่าเข้าปากครับผม
เมื่อนายกระจัวชวนยัยตัวร้ายไปเที่ยวฮาวายแต่ถูกปฏิเสธทำให้นายกระจัวรู้สึกเสียใจแล้วก็เดินทางท่ามกลางฝนที่ตกโปรยปรายลงมา
ไม่มีเงินแต่อยากจะไปเที่ยวฮาวาย
ช่างโลกสับปะรังเคนี่มันอะไร
พูดกับผมหรือเปล่า
ฉันไม่อยากไปฮาวายแล้ว
ไม่มีวันไหนไม่รักเธอเลย
คุณจะไล่ผมออกไปชีวิตง่ายๆอย่างนี้เหรอ
เธอเป็นทุกอย่าง เธอคือเหตุผลที่ฉันยังหายใจจะใช้ชีวิตเพื่อรักเธอไป
My SassyGirl ยัยตัวร้ายกับนายกระจัวจะออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 2 ทุ่มทางช่อง True ASIAN MORE หมายเลข 120 และ 239 นะคะ คุณสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ผ่านทาง True Visions Now และ True ID Plus ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ